วันนี้จะมาทำแกงหน่อไม้นะครับใส่เห็ดแล้วก็ใส่ผักหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเตรียมน้ำแกงก่อนนะครับอันนี้เป็นน้ำใบย่านางนะครับ นี่ครับ จะมากรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ เป็นข้าวสารนะครับเอามาแช่น้ำนะครับแล้วก็มาตำรวมกับใบย่านางนะครับ แล้วก็มาคั้น เอาเฉพาะน้ำนะครับ เนี่ยเราก็จะได้น้ำเขียวๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เอาหอมแดงนะครับหอมแดงกับพริกเนี่ยครับตำนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับก็ล้างครกลงไปเลย ที่เราจะต้องใส่นะครับก็มีนะครับนี่หน่อไม้นะครับหน่อไม้ แล้วก็เห็ดนะครับเห็ด อย่างละเท่าๆกันนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับมีฟักทองนะครับฟักทองแล้วก็ ชะอม แล้วก็ใบแมงลักนะครับ นี่นะครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็เอาพวกผักนี่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเอาฟักทองลงไปก่อนนะครับเพราะว่าฟักทองเนี่ย สุกยากนะครับ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นี่น่าทานมากเลยนะครับ อันนี้เอามาจาก ทุ่งนานะครับทุ่งนาที่บ้านนะครับก็คือแม่เนี่ยจะสับมานะครับเนี่ย ต้มแล้วก็สับมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอให้ฟักทองนะครับแล้วก็หน่อไม้นี่สุกก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อฟักทองนะครับสุกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใส่เห็ดลงไปนะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกรอบครับ ส่วนใบย่านางนะครับที่เหลือนะครับเนี่ยเราก็ รัดถุงไว้นะครับแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะครับ เป็นใบย่านางนะครับที่เราตำละเอียดนะครับพร้อมกับข้าวนะครับข้าวสารนะครับแช่น้ำนะครับแล้วก็เอามาตำรวมกันนะครับเนี่ยตำไว้อย่างนี้นะครับ พอเราจะใช้แล้วก็ หยิบมาใช้ได้เลยนะครับสะดวกมากเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเดือดแล้วเดี๋ยวผมปรุงรสนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ผงปรุงรสนะครับช่วย นิดนึงนะครับ จากนั้นก็ น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าก็เดี๋ยวนี้ก็สะดวกนะครับมีสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับก็เลือกได้เลยนะครับชอบยี่ห้อไหนนะครับ ง่ายครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ประมาณ2ทัพพีครับอันนี้หม้อใหญ่หน่อยนะครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเค็มอยู่แล้วนะครับ จากนั้นชิมดูนะครับ อร่อย โอเคครับเมื่อรสชาติได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็จะตามด้วย ชะอมครับ แล้วก็ใบแมงลักครับ อันนี้เป็นเมนูสมุนไพรเลยนะครับเนี่ย ใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำง่ายๆนะครับเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้ว เราก็ได้กินแกงเห็ดนะครับ ไม่ใช่สิอันนี้เป็นแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้แล้วก็ใส่เห็ดนะครับใส่เห็ดแล้วก็ใส่ผักหลายอย่างนะครับนี่มันจะกลายเป็นแกงเปลือกแล้วนะครับเนี่ย โอเคนี่นะครับก็ ยกเสิร์ฟได้เลย โอเคครับ นี่ครับร้อนๆเลย ถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับเมนูนี้เหมาะมากเลย นี่นะครับเสร็จแล้ว แกงหน่อไม้นะครับ น่าทานไหมครับ โอเค ร้อนๆเลยเดี๋ยวชิมดูนะครับ ขอเห็ดนี้ละกัน น่าจะร้อน ขอเป่าก่อนนะครับ ได้ข้าวสวยร้อนๆเนี่ย หรือไม่ก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ รับรองว่าโอเคเลยนะครับยังไงนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเมนูเนี่ยที่ทำง่ายๆอย่างนี้มาฝากทุกคนอีกนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับ รับรอง ถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนครับสมุนไพรทั้งนั้นทานแล้วไม่อ้วนนะครับ